สวัสดีครับ คุณอยู่ใน minearea กับผมไมค์ครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้น ซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากๆในอเมริกา นั่นคือการกราดยิงครับ มือปืนอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเอง ชื่อว่านายซาวาดอร์ ลามอส พอเขาอายุได้ สิบแปด ปี เขาก็ไปซื้อปืน แล้วก็โพสต์รูปปืนใน อินสตาแกรม ซึ่งอายุ สิบแปด ปีในอเมริกามันสามารถซื้อปืนได้แล้วครับ และพอ สาม วันต่อมา เขาก็เริ่มก่อเหตุ เหยื่อรายแรกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือคุณยายวัย หกสิบหก ปี ตอนนี้อาการของคุณยายเจียนอยู่เจียนตาย หลังจากนั้นเขาก็ไปที่โรงเรียนประถมล็อบ แล้วก็กราดยิงทุกคนที่เขาเห็น ทำให้มีคนเสียชีวิตถึง ยี่สิบเอ็ด คน เป็นเด็กอายุ เจ็ดถึงสิบ ขวบ สิบเก้า คน แล้วก็ครูอีก สอง คนครับ มือปืนถูกตำรวจวิสามัญเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ที่ศพของเขานะครับ เจอปืน เอ อาร์ สิบห้า กับเสื้อเกราะในข่าวเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บสองคน แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก เพื่อนร่วมห้องของลามอสบางคนนะบอกว่าลามอสส่งรูปปืนให้เขาดูนะ แล้วก็มีเหตุการณ์อีกหลายอย่างเลยครับ ที่เขาทำก่อนก่อเหตุ เขาส่งข้อความหาผู้หญิงคนหนึ่งกับแท็กรูปปืนไปให้ โดยที่เขาพิมพ์ว่ายินดีด้วยนะ ที่ผมแท็กหาคุณ ผู้หญิงก็ตอบว่าแท็กรูปปืนมาหาฉันทำไมอ่ะ ฉันกลัวนะ ฟังจากที่แอดไมล์เพิ่งเล่าไปลามอสอาจจะดูแปลกๆนะครับ แต่มันพอมีเหตุผลอยู่นะ แล้วก็มีที่มาที่ไปว่าทำไมลามอสอ่ะถึงเป็นแบบนี้ ลามอสเป็นเด็กที่บุคลิกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ พูดไม่ค่อยชัด แต่งตัวไม่ดี ฐานะทางการเงินของที่บ้านก็มีปัญหาครับ นั่นทำให้เขาถูกบูลลี่อยู่เป็นประจำ ถูกล้อว่าเป็นเกย์บ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเขาชอบกรีดอายไลเนอร์ และพอลามอสโดนแกล้งบ่อยๆเข้าเนี่ย เขาเลยไม่ค่อยมาโรงเรียนครับ จนถึงขนาดไม่มาเลย นั่นทำให้เขาอะเรียนไม่จบ แล้วพอเรียนไม่จบเนี่ย เขาก็เลยมีปากมีเสียงกับยายครับ แถมบนอินสตาแกรมของเขาอ่ะก็มีรูปเขาใส่นวม แล้วก็ไปชกกับคนที่สวนสาธารณะ เหมือนลามอสเริ่มมีพฤติกรรมรุนแรงมาทีละเล็กทีละน้อยอยู่แล้ว ที่แอดไมล์กำลังจะบอกนะครับ ไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนแล้วโดนแกล้งอ่ะจะเป็นเหมือนลามอส ลามอสเขาอาจจะเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวหรือว่าอารมณ์แปรปรวนง่ายอยู่แล้วอ่ะพอโดนเพื่อนแกล้งโดนกดดันอาจจะทำให้สุขภาพจิตของลามอสอ่ะมันแย่ลง ซึ่งตำรวจก็ยังไม่สรุปนะครับว่าก่อเหตุครั้งนี้ลามอสทำไปเพื่ออะไร เรื่องของลามอสเนี่ยมันมีปัญหาหลายส่วนครับ อย่างแรกเลย คนเราไม่มีสิทธิ์ไปบูลลี่คนอื่นนะ ถึงเราเห็นหน้าคนนี้แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ชอบหน้ามันเลยอ่ะ เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปเตะหรือไปแกล้งไปด่าไปว่าเขานะ สิ่งที่เราทำได้ก็แค่เอออย่าไปยุ่งกับมันเดินหนีซะเดินไปซะก็จบไม่ต้องไปยุ่งกับเขาครับ ปัญหาที่สองกฎหมายเรื่องการควบคุมปืน ที่อเมริกามีเหตุการณ์กราดยิงบ่อย ตายทีก็เป็นข่าวทีนึง เป็นประเด็นทีนึง แต่ก็ไม่เคยแก้ปัญหาหรือว่าควบคุมเรื่องปืนได้ ส่วนหนึ่งของปัญหาที่หลายคนพูดถึงนะครับ ก็มาจากองค์กรชื่อ National Rifle Association หรือว่า เอ็น อาร์ เอ ชื่อภาษาไทยก็สมาคมปืนไรเฟิลแห่งชาติ มีสมาชิกประมาณ ห้า ล้านคน กระจายอยู่ทั่วองค์กรแล้วก็ทั่วสหรัฐอเมริกา คำที่เราจะได้ยินบ่อยๆจากองค์กรนี้นะครับ คือเขาจะพูดประมาณว่าการมีปืนน่ะถือเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญของอเมริกัน จากนโยบายที่เขาพูดบ่อยๆก็พอรู้แล้วนะว่าเขาสนับสนุนอะไรกันแน่ ในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบห้า เอ็น จี โอ ออกมาเปิดเผยว่า เอ็น อาร์ เอ ให้เงินสนับสนุนนักการเมืองถึงร้อยละแปดสิบแปดให้รีพับลิกันแล้วก็ร้อยละสิบเอ็ดของพรรคเดโมแครตฟังแค่นี้ก็น่าจะพอรู้นะครับว่าเงินน่ะมันมีอำนาจขนาดไหนใครที่พยายามจะออกกฎหมายแบบควบคุมปืนนะครับก็มักจะได้คะแนนเสียงที่ไม่ค่อยดีเพราะประชาชนชินกับการมีปืนแล้วไงแล้วใครจะไปแข่งข้อกับไอ้องค์กรนี้นึกออกป่ะอย่างแรกเงินก็ไม่ได้อย่างที่สองฐานคะแนนเสียงก็เสียอีกขนาดทรัมป์นะครับตอนมีเหตุการณ์ยิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทรัมป์ยังออกมาพูดเองว่าจะให้ครูพกปืนแล้วก็ฝึกยิงปืนเพื่อที่ครูจะได้ปกป้องเด็กๆทีนี้ทุกคนก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับว่าการแก้กฎหมายเรื่องการควบคุมปืนในอเมริกามันยากขนาดไหนคุณต้องไปเกลี่ยผลประโยชน์ให้ทุกคนน่ะรู้สึกลงตัวองค์กรก็ต้องรู้สึกดีประชาชนรู้สึกดีคนที่เล่นปืนรู้สึกดีซึ่งไอ้คำว่าเกลี่ยไอ้ตรงนี้ให้มันรู้สึกดีทั้งหมดทุกฝ่ายมันเป็นไปได้ยากครับซึ่งแอดไมค์ก็เอาใจช่วยนะว่ามันจะทำได้ในอนาคตจะได้ไม่ต้องเห็นข่าวอะไรแบบนี้อีกมันหดหู่อะสุดท้ายอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งด้วยที่สำคัญนะครับทิ้งคอมเมนต์กับกดไลค์มันช่วยดันช่องมากๆส่วนใครที่มีกำลังทรัพย์นะครับสามารถสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนผมได้มีอยู่สองขั้นด้วยกันครับขั้นแรกคือผู้ติดเชื้อเริ่มต้นเพียงหกสิบห้าบาทขั้นที่สองมนุษย์กลายพันธุ์เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทหารสามสิบวันก็ตกวันละสามบาทนิดๆเองประมาณค่าลูกอมอะครับเพียงแค่วันละสามบาทคุณก็สามารถสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้ขอบคุณครับขอบคุณคุณแพลนเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสามหกเก้าที่สนับสนุน member ขั้นมนุษย์กลายพันธุ์สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย